สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ วันนี้เป็นตอนที่ สี่สิบเจ็ด นะครับผม เรามาดูหุ้น TQR และ TQM กัน จบในคลิปเดียวครับ ประจำวันชดเชยวันแรงงานแห่งชาตินะครับ สอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แน่นอนครับ วิดีโอชุดนี้นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวนชี้นำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายหุ้นนะครับผม แล้วก็รบกวนทุกท่านนะครับ ฝากไปทบทวนข้อมูลกันดูนะครับ มีความผิดพลาดหรือมีอะไรแนะนำเนี่ยนะครับ ยินดีนะครับผม เขียนคอมเมนต์ลงมาได้นะครับ หัวข้อประจำวันนี้นะครับผม เรามีกันอยู่ ห้า หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกจะเป็นเรื่องของที่มาที่ไปนะครับ ทำไมต้องทำวิดีโอชุดนี้นะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องของประกาศผลแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สามคือเรามารู้จักบริษัทกันนะครับ TQR นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ บริษัทอะไรกันเนี่ย ชื่อ TQR นะครับผม เสร็จแล้วก็มารู้จักบริษัท TQM กันนะครับ สุดท้ายครับ ราคาตอนนี้ของทั้ง TQR TQM เป็นอย่างไร และนักวิเคราะห์ว่าอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มต้นหัวข้อแรกกันที่มาที่ไป ก็หน้านี้นะครับเป็นเป็นเอ่อ business model ของบริษัท TQM แต่จริงๆถ้าเราดูเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับเขาจะเขียนเรื่องของ insurance broker นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาคือเรื่องของ service provider เนี่ยเขาว่าการทำ insurance เนี่ยจริงๆก็คือมี issuer นะครับ คือบริษัทประกันเนี่ยนะครับเขาจะขายผลิตภัณฑ์ให้ทาง customer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบริษัทหรือว่าผู้บริโภคเนี่ย แล้วขั้นกลางเนี่ยก็จะมี broker นะครับ ซึ่งใน part เนี่ยทาง TQM เนี่ยก็เล่นเล่นอยู่แหละนะครับ เป็น insurance broker แต่ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปเนี่ย issuer ก็คือบริษัทประกันเนี่ยเขาจะบางครั้งเนี่ยเพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงของเขาเนี่ยเขาจะขายประกันต่อนะครับ ไปที่บริษัทรับประกันภัยต่อเนี่ยคือ reinsurer นะครับ ซึ่ง reinsurer เนี่ยกับทางบริษัทประกันกับบริษัทรับประกันภัยต่อเนี่ยก็จะมีโบรกเกอร์ขั้นกลางเขาเรียกว่า reinsurance broker นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย TQM เนี่ยก็จะเป็นโบรกเกอร์กันระหว่างบริษัทประกันกับทางลูกค้าคือผู้บริโภคนะครับ end consumer หรือว่าบริษัทต่างๆนะครับ แล้วก็ TQR เนี่ยก็เป็นบริษัทโบรกเกอร์นะครับ ระหว่างบริษัทประกันกับบริษัทรับประกันภัยต่อนะครับผม นี่คือ TQM แล้วก็ TQR นะครับ ซึ่งทางบริษัท TQM เนี่ยเขาได้ประกาศว่าเขามีแผนในการ acquiring นะครับ ก็คือซื้อหุ้นบริษัท TQR นะครับ เพื่อให้การบริการของ TQM เนี่ยหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ ซึ่งในเคสนี้อย่างที่บอกก็คือ TQM เนี่ยอยู่อยู่เป็นโซ่กลางระหว่างบริษัทประกันกับลูกค้านะครับ ส่วน TQR ก็เป็นโซ่กลางระหว่างบริษัทประกันกับบริษัท รับประกันภัยต่อนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือเป็นแผนธุรกิจเติบโตของทางบริษัท TQM นะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าแผนเนี่ยของ TQM จะซื้อคือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสอง ล้านหุ้นนะครับ หรือ สี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ของ TQR นะครับผม คิดเป็นเงิน ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ แล้วก็บอร์ด คณะกรรมการของบริษัท TQM เนี่ยก็ได้รับได้อนุมัติเมื่อวันที่ แปด มีนาคมปีนี้นะครับผม นะครับ ซึ่งประกาศผลแล้วนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเนี่ยก็คือวันศุกร์เนี่ยก่อนตลาดปิดเนี่ยตอนตอนที่ตลาดปิดแล้วนะครับ ก่อนที่หยุดยาวกันเนี่ยเขาเขาบอกว่า TQR เนี่ยก็ได้แจ้งนะครับว่า TQM เนี่ยได้ซื้อหุ้นของบริษัทแล้วนะครับ เรียบร้อย หนึ่งร้อยสอง ล้านหุ้นนะครับ คิดเป็น สี่สิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของหุ้นที่ออกทั้งหมดที่ราคา ห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับผม ก็ก็ซื้อมาจากคุณอัญชลินพันนิพา แล้วก็คุณณภัสนันท์พันนิพานะครับ เรียบร้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับผม ก็โครงสร้างของ TQR คือจากที่ถือหุ้นนำโดยคุณอัญชลินกับคุณณภัสนันท์เนี่ยก็จะเป็นบริษัท TQM แทนนะครับ TQM ก็จะถือหุ้นทั้งหมด สี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งตามกฎตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ TQM ต้องทำเขาเรียกว่าต้องทำคำเสนอซื้อหุ้นสามัญที่เหลืออีกนะครับในราคา ห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาท แต่ว่าในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยคงไม่มีผู้ถือหุ้นรายย่อยคนไหนของ TQR เนี่ยขายขายให้ TQM ที่ราคา ห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาพาร์แต่ชัดเจนนะคือเมื่อวันศุกร์ก็ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ TQR เนี่ยเปลี่ยนจากคุณอัญชลินและคุณณภัสนันท์พันนิพาเป็นบริษัท TQM นะครับ หนึ่งร้อยสอง ล้านหุ้นนะสัดส่วน สี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือจาก TQR นะครับ ที่โดนเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ส่วนฝั่ง TQM เนี่ยก็วันเดียวกันนะครับ ยี่สิบเก้า เมษายนเนี่ยเขาได้ออกว่าอ่าโอเค บริษัทได้ซื้อหุ้นของบริษัท TQR เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับจากทั้งสองท่านที่เคยได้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 กล่าวไปนะครับก็จำนวนเงินที่ซื้อทั้งสิ้นเนี่ยหกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านแปดแสนสามหมื่นหนึ่งพันบาทครับก็นี่คือเป็นการลงทุนอีกครั้งหนึ่งของ TQM เหมือนกัน ถามว่าข้อดีข้อเสียอะไรนะครับ ก็เพิ่นได้รายงานนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นรายงานความเห็นของที่ปรึกษาทางการเงินอิสระนะครับรายการที่เกี่ยวโยงกันเนี่ยสำหรับซื้อหุ้นสามัญของ TQR นะครับ ก็ทำโดยบริษัทสีลม Advisory นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าข้อดีของการเข้าทำรายการเนี่ยมีอยู่ สี่ห้า ข้อเนาะ ข้อแรกคือ บริษัทได้ลงทุนในกิจการที่มีผลการดำเนินงานที่ดี มีความมั่นคง และมีศักยภาพในการเติบโตนะครับ ก็คือ TQM เนี่ยได้ลงทุนใน TQR ซึ่งเป็นบริษัทที่ เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตต่อไป สังเกตก็คือกำไรนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย TQR สี่สิบสี่ ล้านบาท สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับกำไรเพิ่มเป็น เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะครับ แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยกำไรเพิ่มเป็น เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ก็ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเนาะจากที่ซื้อมานะครับ แล้วก็เขาบอกว่าการเข้าทำธุรกรรมที่ซื้อหุ้น TQR เนี่ยมีความสมเหตุสมผลด้านราคานะครับ ด้านราคาซื้อที่ ห้าจุดหนึ่ง บาทเนาะเขาบอกว่าถ้าเกิดดูตามประเมินเนี่ยราคาหุ้นตัวนี้น่าจะ สิบ กว่าบาทต่อหุ้นนะครับ นี่คือข้อสอง โอเค ส่วนข้อสามเขาบอกว่า บริษัทสามารถขยายธุรกิจนายหน้าประกันภัยต่อ และเกิดการผนึกกำลังทางธุรกิจนะครับ ก็ปัจจุบัน TQM เนี่ยเขาเป็น Insurance Broker นะครับผู้ให้บริการนายหน้าประกันภัยก็สามารถทำทำธุรกิจ นายหน้าประกันภัยต่อได้นะครับ จาก TQR นะครับผม อันนี้คือข้อสามเนาะ ส่วนข้อสี่ก็คือกระจายแหล่งที่มาของรายของรายได้ให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของบริษัทนะครับ ก็คือ TQM เนี่ยต้องการเติบโตนะครับ ก็ต้องมีการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ขึ้นไปเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อให้ มีทั้งวัตถุประสงค์ทั้ง top line แล้วก็ bottom line นะครับผม แล้วก็ข้อห้าบอกว่าสามารถสนับสนุนให้บริษัทสามารถเพิ่มธุรกิจใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้คืออันนี้คือผลประโยชน์ของทาง TQM นะครับแล้วสุดท้ายก็คือข้อหกก็คือได้รับเงินปันผลนะครับจาก TQM ซึ่งจ่ายปันผลต่อเนื่องนะครับผม ผลต่อเนื่องเนาะทุกปีนะครับผมสองปีที่เข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นต้นมา โอเค ก็ ความเห็นของรายการที่ปรึกษาบอกว่ามีความเห็นนะครับ เห็นด้วยในการเข้าทำรายการตัวนี้นะครับผมก็สรุปก็คือดีลดีลก็จบไปละเราเห็นเรื่องของข้อดีกันไปแล้วนะครับว่าข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร มามาดูหัวข้อที่สามกันครับ คนที่เปลี่ยนโดนเปลี่ยนผู้บริหารนะครับเอ้ยเปลี่ยนผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือของ TQR เนี่ยนะครับมารู้จักบริษัทกันว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ก็ TQR เนี่ยเอกสารนี้ได้เมื่อวันก็ดูในเว็บของบริษัทนะครับ เป็นเอกสารที่เขาออก Opportunity Day เนี่ยเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมานะครับ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมานะครับผม ก็เดี๋ยวเราเรามาดูกันเนาะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เขาบอก TQR เนี่ยเป็นบริษัทก็ มีทั้ง Vision Mission นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆเนี่ย Key Highlight หน้านี้ก็คือนี่ เริ่มต้นเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็ สิบ ปีละ เขาตอนนี้เขามีพนักงาน สี่สิบ คนเองนะฮะ สี่สิบ คนที่ทำเรื่องของพวกนี้อยู่เรื่องของการ ส่งเป็นโบรกเกอร์ส่งไอประกันภัยต่อนะครับ แล้วก็ธุรกิจนี้เขาบอกว่าจริงๆเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผมสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นความสำเร็จเนี่ยเขาก็ได้รางวัล สาม ปีต่อเนื่องนะครับ จากนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องของรางวัลเกี่ยวกับการประกันภัยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Top three นะครับ Best Finance Line Broker เนี่ยนะครับจาก Lloyd's Asia เนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่คือ TQR เนาะ นะครับ ก็เขามีทำ milestone เกิดขึ้นเรื่องของรางวัลต่างๆ มากมายที่เขาได้มานะครับ แล้วก็ผมว่าจริงๆก็คือ เนี่ย สองพันยี่สิบสอง คือไฮไลท์ก็คือ TQM ก็คือเป็น owner ของ TQR นะครับ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Business ผมว่าเออเราคุยกันละนะครับเรื่องของ TQR Insurance Business ก็คือทำยังไงให้เราเนี่ย ที คิว TQR นั่นคือเป็น Reinsurance Broker นะครับ เป็นนายหน้าส่งประกันภัยต่อ ส่งประกันภัยต่อนะครับ ก็ ผมว่าจริงๆก็เออเป็นนายหน้านี่ก็ดีเนาะไม่ค่อยมีความเสี่ยงอะไรนะครับ ไม่ต้องมีเรื่องเรื่อง loss ถ้าเกิดมีคนเคลมประกันเยอะแยะอะไรทั้งหลายนะครับ รับเป็นนายหน้าอย่างเดียวเนาะ นะครับผมเขามีทั้งเรื่องของ structure เขาบอกว่าเป็นเรื่องของ traditional business นะครับ ธุรกิจทั่วไปทางฝั่งซ้ายนะครับนะตอนนี้รายได้ก็คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเป็นเอ่อ insurance เอ่อทั่วไปเอ้ยคือส่งต่อทั่วไปนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยภาษาอังกฤษคือ alternative business เนี่ยก็พยายามคิดเรื่องของธุรกิจใหม่ๆนะครับ ธุรกิจใหม่ๆ เรื่องของ product ใหม่ๆเนี่ยเพื่อให้มั่นใจได้ว่าทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งทาง บริษัทรับประกันภัยต่อเนี่ย happy กันทั้งคู่นะครับ พยายามหาธุรกิจใหม่ขึ้นมานะครับ ก็นี่คือเป็น product ที่เขามีทั้งเรื่องของมอเตอร์นะครับ insurance property insurance นะครับ marine insurance ประกันภัยทางเรือ แล้วก็มีเรื่องของประกันประกันภัยต่ออื่นๆนะครับที่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ performance นะครับ สังเกตก็คือรายได้เพิ่มขึ้น พอสมควรนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า ตกมานิดหน่อยนะครับ ตกมาเนาะ นะครับ แล้วก็ สิบแปด นะครับ ที่ตกมาผมว่าคือเป็นเรื่องของตัว ตัวตัวสีฟ้าเอ้ยสีเทาอ่อนคือ traditional เนี่ยรายได้ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่อง alternative เนี่ยรายได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆรายได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็ผมว่าเป็นจุดหนึ่งเหมือนกัน พยายามคิดค้น product ใหม่ๆขึ้นมานะครับ เพื่อตอบตอบสนองความต้องการต้องการของลูกค้าในตลาด นะครับผม ส่วน net profit นะครับรายได้ อย่างปี สองพันสิบเก้า รายได้ลดลงเนาะแต่ net profit เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ สามสิบสอง ล้านนะครับ ปี สองพันสิบแปด สี่สิบสี่ ล้านนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดู net profit margin ก็เพิ่มขึ้นนะครับ จาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ปัจจุบันเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์โอ้เป็นนายหน้าเนาะ net profit margin นี่ดีมากนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน financial performance นะครับ ก็เขาบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยเขามีเงินสดเนี่ย สี่ร้อยสิบหก ล้านนะครับ จากเอ่อ ไอ พี โอ ที่ผ่านมานะครับ return retain earning กำไรสะสมเนี่ย เจ็ดสิบสองจุดหกแปด ล้านบาทนะครับผม ก็เขาบอกว่าเขาพร้อมจะลงทุนนะครับ จากเงินสดที่มีอยู่นะครับผม แล้วก็ debt free นะครับ อันนี้คือ debt free structure นะครับ debt free ก็คือ low D E ratio จุดหนึ่งเก้านะครับ แล้วก็ interest bearing debt เนี่ยก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม แบบ หลักๆก็คือเป็นเรื่องของไอตัว lease liability ก็คือเรื่องของค่าเช่าต่างๆมากกว่านะครับ แทบจะไม่มีหนี้ไม่มีอะไรเลยบริษัทนี้ ก็ direction ชัดเจนนะครับ organic growth เนี่ยนะครับ ทำเรื่องของไอ้ service platform ของ reinsurance นะครับ สร้างเรื่องของ partnership แล้วก็ alternative นะครับ ทางเลือกใหม่ๆ กับการส่งประกันภัยต่อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสนี่คือทำเรื่องของ investment นะครับสำหรับโอกาส opportunity ใหม่ๆที่มันจะเพิ่มขึ้นมา ก็นี่คือเขายกตัวอย่างให้ดูนะครับ เรื่องของ product development ที่เขาทำเพิ่มขึ้นนะครับ ในปีที่ผ่านมาแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทั้งเรื่องของโควิดเนาะ ส่งประกันภัยต่อนะครับ เรื่องของไอ้กัญชงกัญชานะครับ เรื่องของไซเบอร์ เรื่องของ Wonder Exchange นะครับ เขาได้ทำเพิ่มในปี สองพันยี่สิบสอง คือ Internet of Things นะครับ เรื่องของเกษตรกรรม อี เอส จี Alternative Energy นะครับ Health and Life แล้วก็ Cyber เพราะว่านี่คือเป็น เอ่อไม่ยอมหยุดอยู่กับที่แหละ พยายามคิดค้นเรื่องของธุรกิจใหม่ๆ ให้มันเพิ่มขึ้นมานะครับผม นี่คือเรื่องของ TQR ส่วนนี้คือเป็นเรื่องของไอ้เรื่อง training platform ต่างๆ ก็อันนี้ผมขออนุญาตผ่านไปนะครับ โอเค จบ TQR ไปละ เรามาดูกันอีกบริษัทหนึ่งคือเรื่องของตัว TQM กันนะครับ ผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ TQM เนี่ยนะครับ ก็ได้เอกสารเขาเหมือนกันเนาะ Full Year สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Presentation เนี่ยเขาทำมาก็น่าตอนออก Opp Day นะครับ ไปโหลดในเว็บไซต์ของบริษัทเขานะครับผม เขาบอกว่าตอนนี้เขาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ Insurance Broker นะครับ มีประสบการณ์ เจ็ดสิบ กว่าปีนะครับผมที่เขาทำมา มีทั้ง Vision Mission แล้วก็ Core Value นะฮะ ก็ไล่มาเนี่ยเขาบอกว่า บริษัทเขาเนี่ยมีทั้งเรื่องของ TQM Broker นะครับ แล้วก็เขาทำต่างๆมากมายนะครับ ตอนนี้มีบริษัทลูกที่เขาโผล่มาทั้ง ที คิว ดี นะครับ เนาะ ที เจ เอ็น นะฮะ Insurance Broker นะครับ ซื้อเพิ่มขึ้นนะฮะ Easy Lending To Life To Extra นะฮะนี่คือบริษัทที่เขาเริ่มซื้อเพิ่มขึ้นมาใหม่เรื่อยๆแล้วมาดูรายละเอียดกันดีกว่า นะครับ ก็ TQM เขาบอกว่า Non Life Insurance Broker เนี่ย นี่คือบริษัทเขานะครับที่เขาทำอยู่เนาะ แล้วก็มี Life Insurance Broker นะครับ มี Software and ไอ ที Solution นะครับ Cashmat นะครับ Insurance Tax and Wealth Advisory Service นะครับ ที คิว ดี นะครับ ที คิว ซี นะครับ แล้วก็มี Financial Services ก็คือ Easy Lending โอ้ ตอนนี้คือทำเยอะเหมือนกันในแง่ของ ที คิว ก็ Shareholding Structure นะครับ TQM เป็นบริษัทแม่ใหญ่เนาะ มีผู้ถือหุ้นก็คือ Eternal Growth นะครับ ถืออยู่ ห้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณพันเอ่อตระกูลพันนิพานะครับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ Public Shareholder สี่สิบสองจุดสาม ตระกูลพันนิพาก็คือคุณคุณอัญชลินนะครับ แล้วก็คุณนภัสนันนะครับผม แล้วเขาถือหุ้นนั้นเยอะเหมือนกันนะฮะ TQM นะครับ ที เจ เอ็น TQM นะครับ เรื่องของ Insurance Broker เนาะ True Life ถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ True Extra ถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Easy Lending ถือ เจ็ดสิบหก นะครับ ที โอ สองพันยี่สิบ ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Cashmat ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที คิว ซี ที คิว ดี ก็ถือ ที คิว ซี ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที คิว ดี ถือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้านี้คือเป็นเรื่องของ Shareholder Structure อย่างที่ได้ได้เรียนไปนะครับผม ก็บอกว่า dividend payment เนี่ยเขาจ่ายกันเอ่อตาม calendar year นะฮะตาม calendar year เขาก็จ่ายต่อเนื่องเนาะสองถ้าตาม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็นี่คือจากผลงานสองปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่สังเกตก็คือเขาจ่ายกัน ไปนะฮะจ่ายกันทุกปี สาม ปีที่ผ่านมาก็คือจ่ายกันสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ มีที่น่ากังวลก็คือราคา price นะครับ ตกอย่างต่อเนื่องเนาะนะครับผม ตั้งแต่ Jan ยี่สิบเอ็ด หกสิบเขาบอกว่า new par นะครับ par เก่าก็คือต้องคูณ สองร้อยยี่สิบ นี่ par ใหม่ก็คือ หกสิบ มันอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสองห้า ก็ยังตกอย่างต่อเนื่องอยู่ นะครับ ก็สิ่งที่เขาทำเขาร่วมมือกับบริษัทประกันภัยนะครับ นะเพื่อให้มันเติบโตยิ่งขึ้นนะครับผมก็นี่ตาม list รายชื่อบริษัทประกันภัยที่อยู่ในประเทศไทย นะครับ แล้วก็ partnership นะครับ ขายตาม marketplace นะครับ Shopee นะครับ healthcare business ต่างๆนะครับ Channel Affiliate นะครับผมเขาก็ทำนะฮะ Media นะครับ รวมถึงเรื่องของ Tech Company นะที่เขาพยายามทำกันอยู่เหมือนกัน แล้วก็อย่างที่เรียนไปนะครับ ตอนต้นก็คือ TQM เนี่ยเป็นโบรกเกอร์นะครับ ระหว่างบริษัทประกันนะครับ แล้วก็ทางลูกค้า customer ที่เป็น end consumer หรือว่าเป็น corporate นะครับในจุดนี้ แล้วก็รายได้หลักๆของเขาชัดเจนนะครับ broker fee นะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ มี service fee เนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ service fee ก็คือตรวจสอบเรื่องของไอ้ความเสียหายของรถชนนะครับ policy ต่างๆนะครับ ตรวจสอบ policy แล้วก็อื่นๆนะครับผม แล้วก็ other คือ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทเนาะ broker fee ยังเยอะอยู่นะครับผม แล้วก็ broker fee เขาบอกว่าจริงๆ ถ้าแยกออกมาเนี่ย เป็นเรื่องของ non life เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเอ่อประกันภัยเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ประกันชีวิตเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์นะฮะยังเป็นประกันภัย เป็นส่วนใหญ่นะครับผม ประกันภัยก็คือเป็นเรื่องของรถนะครับ สุขเอ่อเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ เรื่องของบ้านแล้วก็อื่นๆ แล้วเขาบอกว่าจริงๆ ถ้ามองภาพเนี่ย เรื่องของรถเนี่ย ประกันภัยรถยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ นะครับ แล้วก็เรื่องของบ้านเนี่ยเขายังเจาะไอ้ประกันภัยบ้านนะ ประกันบ้านคุ้มครองเนี่ยพยายามเจาะอยู่นะครับ เพราะว่า จำนวนบ้านในประเทศไทยเนี่ยมันสูงขึ้นต่อเนื่องเนาะ ถ้าคนคนมาทำประกันสักหน่อยเนี่ย รายได้เขาจะเพิ่มขึ้นมานะครับผม ส่วนเรื่องของไอ้ประกันสุขภาพประกันเที่ยวกันอุบัติเหตุเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่เขามองว่ามันเป็นโอกาสของเขานะครับของทาง TQM นะครับ <laughs> นอกเหนือจากนี้นะครับเขายังทำ personal loan นะครับ personal loan เพื่อเอามาจ่ายมากันมาซื้อประกันนะครับ สุดยอดนะฮะก็คืออ่ะทำครบ loop เลยนะครับผม ก็อ่ะให้ลูกค้าเนี่ย ทำอ่าทำเอเงินกู้นะครับเพื่อซื้อประกันนะครับ กับบริษัทประกันต่างๆนะครับผมตอนนี้เขามองว่าน่าจะน่าจะช่วยของรายได้เพิ่มมากขึ้นนะฮะ easy lending นะครับผม ตอนนี้ที่เขาทำก็คือทำบริษัท ที คิว ซี นะครับ provide เรื่องของไอตัว claim service นะครับ นะครับ Claim Service เนี่ยก็ทำบริการนะฮะ Service บริการให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับ สองพันยี่สิบสอง April เนี่ยก็ Advice Preventive Service Program นะครับ พอพอเดือนพฤศจิกายนเนี่ยตั้งเป้าทำ โอ พี ดี Claim แล้วก็ปีหน้าทำ ไอ พี ดี Claim นะครับผม นี่คือ ที คิว ซี ก็ไฮไลท์นะครับ เพราะว่าเติบโตนะครับต่อเนื่องต่อเนื่องเนาะปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กับปีก่อนเนี่ยรายได้นะครับเติบโต เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์นะครับ drive จาก Insurance Premium แล้วก็ Service Revenue นะครับ Net Profit โต ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Net Profit Margin เติบโตจาก ยี่สิบสองจุดสี่ เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เรื่องของตัว Operational Efficiency เนี่ยเขาบอกว่าจริงไอ้ Service Cost to Income เนี่ย นะครับลดจาก สี่สิบแปดจุดสี่ เป็น สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เติบโตรายได้นี้ผมก็ได้ได้เรียนเรียนเรียนไปแล้วนะครับผม นะครับรายได้มันเพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนเนาะ ทั้ง รายปีแล้วก็ไตรมาสนะครับ ที่ไฮไลท์มากกว่าคือ net profit นะฮะ net profit margin เนี่ย ยี่สิบสองจุดสี่ เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นี่สุดยอดนะครับ แต่ว่าก็ต้องลองดูต่อไปว่าจะสามารถ maintain เพิ่มขึ้นได้หรือเปล่านะครับ maintain ได้หรือว่าทำเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่า net profit margin นะครับผมก็นี่คือ overall performance นะครับ net profit margin เพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบสองจุดสี่ เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ EBIT margin สามสิบสองจุดสี่ เป็น สามสิบเจ็ด นะครับ ดี อี ratio ลดลงนะครับ จุดห้าเป็นจุดสี่เจ็ด นะครับ อาร์ โอ เอ เพิ่มขึ้นจาก สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ อาร์ โอ อี เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ earning per share เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เป็น หนึ่งจุดสี่เก้า บาทต่อหุ้น นะครับผม ส่วนที่เหลือ Complete Project เนี่ยก็ทำแอปนะครับ TQM ยี่สิบสี่ นะครับทำเรื่องของ Partnership Project แล้วก็ Investment Project นะครับ เพิ่มขึ้นมาต่างๆนะครับผม นะครับแล้วมี ongoing project นะครับ เรื่องของตัว Digital Life Business Process นะครับ Loyalty Program นะครับ After Sale Service นะครับ แล้วก็ New Product ที่เขาพยายามเพิ่มขึ้นมา ตอบสนองความต้องการลูกค้าอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนนี้ได้กลับแล้วนะครับ TQR ก็ดันนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับผม ก็ long term long term long term เอ่อ long term นะครับของเขาก็คือ ต้องการเบี้ยเพิ่มนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจบที่ หมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านเนาะ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยออร์แกนิกก็คือ เพิ่มขึ้นมาเป็น หมื่นเก้าพัน ล้านนะครับ inorganic เพิ่มอีก เก้าพัน กว่าล้านนะครับ สองพันยี่สิบสาม ก็เพิ่มขึ้นตามนี้ไปนะครับ ก็ลองดูนะว่าเบี้ย Reinsurance Premium เนี่ยจะถึง ห้าหมื่น ล้านบาทหรือเปล่านะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ชัดเจนเนาะเขาบอกว่า TQM เป็น Market Leader นะครับ แต่เขายังมองว่าเป็น room ยังมี room for expansion อยู่นะครับ Net Profit ก็ยังมีโอกาสเติบโตได้นะครับผม เขาต้องการปรับปรุงเรื่องของ Product and Service Innovation นะครับ Distribution Network นะครับ แล้วก็เรื่องของ Human Capital รวมถึง Digital Transformation นะครับ Inorganic growth เนี่ยยังมีอยู่นะครับผมเขายังคุยอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ TQM เนี่ยยังโฟกัสที่ Digital Investment นะครับ เพื่อต้องการ higher return on investment ต่อไป โอ้ นะครับผม เขาเคลมมาคือบอกตอนนี้ปัจจุบันราคาเนี่ยเอ่อที่เขา track ของเขาเองนะครับ Market Consensus ก็อยู่ที่ หกสิบแปด บาทนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเขาปิดราคาเท่าไหร่เนาะแต่เขาบอกว่า Market Consensus เนี่ย นี่คือเว็บ อันนี้คือสไลด์ของบริษัทเนี่ยนะครับ อยู่ที่ หกสิบแปด บาท อ่ะ คุยกันมา สี่ หัวข้อแล้ว มาดูกันดีกว่านะครับ จะจบละ ราคาตอนนี้เป็นอย่างไร แล้วก็นักวิเคราะห์ว่าอย่างไรบ้างนะครับผม ก็ TQR ก่อนนะครับ บริษัท TQR จำกัดมหาชนเนี่ย ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ สิบสามจุดสี่ บาทนะครับ ต่อหุ้นนะครับผม ราคา PE ก็ PE สามสิบเอ็ด เท่านะครับ เงินปันผลก็ สองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อาจจะมีความกังวลเนาะ เรื่องของราคาที่ TQM จะเอ่อ tender offer ที่ ห้า บาท แต่ต้องเรียนนะครับ ถ้าไม่อยากขายก็ไม่ต้องขายนะครับ ไม่ได้เขาไม่ได้บังคับแบบจะออกจากตลาดนะครับผม อันนี้คือ TQM เขาต้องทำตามข้อบังคับของบริษัทนะครับผม โบรกเกอร์ไม่มีโบรกเกอร์ไหนเขาจับบริษัทนี้อยู่นะครับ ก็คือเอ่อไม่มีโบรกเกอร์ไหนทำวิจัยที่บริษัทนี้นะครับ ก็แบงก์อยู่นะครับในเว็บเว็บของ Settrade นี่คือ TQR นะครับ ราคา สิบสามจุดสี่ เมื่อวันศุกร์ PE สามสิบ กว่าเท่านะครับ ส่วน TQM เนี่ยปิดที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ PE สามสิบสาม เท่านะครับ ใกล้เคียงกับ TQR เนาะผลตอบแทนเงินปันผลก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า เนี่ย มีโบรกเกอร์ในเว็บ Settrade เนี่ยให้ target price เจ็ดสิบสี่จุดห้า บาทนะฮะ เจ็ดสิบสี่จุดห้า บาท ก็ลองมาลองดูกันว่าเป็นอย่างไร ก็ผมว่าจริงๆมันขึ้นอยู่กับว่า growth ของ TQM จะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าทำได้จริงๆมันก็คงน่าสนใจ แต่ว่าถ้าเกิดทำไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็ PE สามสิบ กว่าเท่าก็ก็ดูแล้วก็ไม่ได้ไม่ใช่เป็น PE ที่ที่ที่ถูกสักเท่าไหร่นะครับ ทั้ง TQM แล้วก็แล้วก็ TQR ณ ราคาตลาดตอนนี้ ก็จบแล้วนะครับวันนี้อย่างที่เรียนไปนะครับ ข้อมูลต่างๆเนี่ยเพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ชักชวนให้ลงทุนให้ซื้อหรือให้ขายนะครับ ก็ต้องรบกวนกลับไปทบทวนข้อมูลกันเองทุกท่านนะครับผมนะครับ เราคุยกันคุยกันห้าหัวข้อนะครับ ที่มาที่ไปนะครับเรื่องของการประกาศผลนะครับ มารู้จักบริษัท TQR แล้วก็ TQN TQM กันนะครับ แล้วก็เราแชร์เรื่องของราคาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับนักวิเคราะห์ว่าอย่างไร episode ที่ สี่สิบเจ็ด ครับ หุ้น TQR และ TQM จบในคลิปเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืนก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ หรือว่ามีคำถามอะไรก็ส่งข้อความมาได้ โชคดีในการลงทุนทุกท่านครับ พรุ่งนี้ตลาดเปิดนะครับผม เจอกัน สวัสดีครับ